อะธัมโม จะวินาโส
อานิสงส์ของการบวชชีพราหมณ์จะทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมมีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ลาภยศสรรเสริญตามปรารถนาเจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมหนี้กรรมในอดีตจะคลี่คลายสุขภาพแข็งแรงสติปัญญาแจ่มใสทำมาค้าขึ้นไม่อับจนการเงินก้าวหน้าไม่ขาดมือโรคภัยของตนเองและพ่อแม่คนใกล้ชิดจะเบาบางรักษาหาย ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้สนใจใฝ่ธรรมะและเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบเอ็ด ปีขึ้นไปเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรและบวชศีลจารินีภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในระหว่างวันที่ สามถึงสิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ วัดบ้านหว้าน ตำบลสำโรงปราสาท อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ เริ่มโครงการวันที่ สาม เมษายน และขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญสร้างโรงทาน ถวายภัตตาหาร ถวายน้ำปานะ ตลอดงาน ติดต่อร่วมสร้างโรงทาน ถวายภัตตาหาร และลงทะเบียนปฏิบัติธรรมได้ที่ พระพงษ์พันธ์ประภากโร รักษาการเจ้าอาวาสวัดบ้านหว้าน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สี่ แปด สอง สาม เก้า สาม ผู้ใหญ่แสวงหอมใจ หมู่ที่ แปด บ้านหว้าน ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ผู้ใหญ่นคร เยาวโนภาส บ้านตามุง หมู่ สิบเจ็ด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า สาม และ ผู้ใหญ่สมานพวงศรี บ้านขนวน หมู่ สิบ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ สาม หนึ่ง ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ย่อมชนะทุกสิ่ง เป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรม อะธัมโม จะวินาโส ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง